สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46ครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆครับมาอัปเดตรถมือ2นะโซนเข้าใหม่กัน นะมีหลายคันเข้าใหม่แล้วเรายังปรับสภาพไม่ทันเลยนะครับเพราะว่าเราต้องอัดรถเข้านะช่วงสิ้นปีนะครับเพราะว่าการรับรถเข้ามาเนี่ยมันวันสุดท้ายมันก็25เนาะรวมไปถึงแบบต้นปีก็รับรถเข้าไม่ได้นะครับดังนั้นถ้ามีรถสวยๆเนี่ยเราจัดมาให้อยู่แล้วนะเพราะว่าเพชรยนต์เราขายออนไลน์ครับ นะวันหยุดวันปีใหม่อะไรไม่ได้สนใจนะครับขายทุกวันนะครับสามารถทักมาปรึกษาเรื่องรถกันได้ครับนะทุกวันเลยนะครับยกเว้นเวลาที่หลับนะก็ให้คำปรึกษาครับและทุกคันครับคัดรถสวยเกรด A เข้ามานะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอน มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพารับชมคันแรกกันเลยนะมีในส่วนของ Mazda 2 ครับเข้ามาใหม่ 1.3 S Leather นะเบาะหนังสีแดงสภาพสวยเลยนะคันนี้ทะเบียน 2704 นะครับไมล์รู้สึกจะ 50,000 โลนะคันนี้ปี 19 นะสภาพสวย ไมล์น้อยนะครับมีสเกิร์ตสปอยเลอร์ให้แล้วนะไมล์ 50,000 โลเองแล้วราคามันแค่ 300,000 ต้นๆอ่ะ 329 ประมาณเนี้ยนะครับ ใครหามาด้า เครื่อง1,300นะอีโคคาร์นะครับประหยัดน้ำมันมีสเกิร์ตสปอยเลอร์นี่คือสภาพแรกรับเขานะผมว่าสวยเลยนะครับซื้อได้สำหรับคันนี้ราคา 3 ต้นๆนะครับสนใจทักมาได้เบอร์ด้านล่างครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดส่งรูปนะส่งอัตราการผ่อนนะครับยินดีให้คำปรึกษาครับปรึกษาฟรีไม่คิดเงินนะครับมาดูคันต่อไป 2060 ครับคันนี้เป็น Vios ครับตัว High นะครับปี 19 1.5 High ครับปี 19 มาอยู่ 161,000 แต่ราคาดีคุณได้ตัวท็อปด้วยราคาเพียงแค่ 379,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,300 นะดูล้อครับ 16 นิ้วนะตัว High จะได้ล้อลายนี้นะครับจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะตัวอื่นจะได้เป็นล้อแบบอลลอยนะอันนี้ตัว High นี่แล้วเบาะภายในยังสวยเลยคุณ นะภายในครับคอนโซลนะครับประตูดำแดงนะครับเบาะเป็นทรง bucket seat ครับนะข้างในนี่อารมณ์ดูสปอร์ตเลยอ่ะนะมีกล้องถอยจอ touch screen push start แอร์ปรับดิจิตอล auto แล้วนะครับ Vios ครับ อึดคุ้มทน นะเบาะดำแดงนะสภาพสวยๆล้อแม็กลายเท่ๆครับท็อปสุดตอนนี้ออกมาใหม่นี่ 769,000 นะ ตอนนี้เหลือ 379 นะราคาหายไปประมาณ 400,000 บาทเลยนะครับได้ไฟโปรเจคเตอร์มีล้อแม็ก 16 นะมี daylight นะครับมีไฟตัดหมอกให้ครบถ้วนแล้วราคาดีแบบนี้ผ่อนอยู่ 6,000 ต้นๆนะมันได้คันข้างๆก็ผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาท 5,000 กลางๆนะครับหรือนะถ้าคุณอยากได้ Vios ครับหน้าตาประมาณนี้ ปี 16 ปี 15 ปี 16 ปี 16.17 เข้ามา 10 กว่าคัน ราคาเริ่มต้นแค่ 229,000 เองนะ หา Vios ราคาถูกๆครับ ซื้อสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับ ราคาถูกเริ่มต้น 229,000 นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบปี 16.17 มันก็ประมาณ 259 269 ประมาณนี้แหละนะครับ อยากได้ Vios ราคาถูกๆครับ ตัว 1.5J อยากได้ไมล์เท่าไหร่ ลองทักมาได้นะ เริ่มต้นประมาณสักแสนโลนะครับ ประมาณนี้ อ่ะมาดูคันต่อไปดีกว่า คันต่อไปขอพาดูคันนี้ครับ มีในส่วนของตัว BRV ครับ คันนี้เข้ามาใหม่ราคารู้สึกว่า3ต้นๆนะครับ อ่ะโซนนี้เป็นโซนรถเข้าใหม่ครับ เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้ดูด้านบนนะ ปีประมาณ16 ครับ แต่ราคา 300,000กว่าบาท คันนี้นะสภาพสวยนะครับ BRV รู้สึกเป็นตัว SV ด้วยนะ ไม่จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ รถมันเพิ่งเข้านะครับ เพิ่งเข้ามาประมาณวัน2วันเอง หาแบบ BRV อะนะครับ แบบนี้ก็ลองติดต่อเข้ามาได้ SV เป็น 7 ที่นั่งนะ แต่เบาะหลังเขาสามารถพับได้ครับ ราคาแบบ3กว่าๆเองอ่ะคันนี้สภาพสวยด้วยนะครับ อ่ะมาดูคันต่อไปครับ โซนนี้ดีกว่า โซนรถเข้าใหม่นะครับ มีโซนรถเข้าใหม่อยู่โซนนี้นะมีเนี่ยยาริสสีขาว นะคันนี้รู้สึกกับ200,000กว่าบาทนะ เข้ามาใหม่เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ดูนะครับ มุมบนขวานะสำหรับคันนี้เครื่อง 1.2 ครับ เดี๋ยวเช็คไฟก่อนไฟโปรเจคเตอร์อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว G นะครับถ้าไฟโปรเจคเตอร์น่าจะเป็นตัว G เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ดูนะครับสำหรับมุมบนขวาครับนะรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะประมาณ 259 269 ประมาณนี้แหละ นะครับสำหรับ ยาริสนะครับแล้วก็อัลติสนะครับแบบนี้เข้ามาเยอะเลยนะมีไมล์น้อยสุด 40,000 โลนะครับ ไมล์น้อยสุดแค่ 40,000 เองสำหรับอัลติสหน้าใหม่แบบนี้ปี 20 21 22 นะแล้วก็ SUV crossover ครับแบบนี้ ราคาอยู่ 549 เองเหรอนะคันนี้ 549 เองปี 20 นะ EL ครับไมล์อยู่ 100,000 กับอีก 4,000 นะถ้าเป็นไมล์หลักหมื่น 6 7 หมื่นนะราคาจะอยู่ประมาณ 569 แต่คันนี้ไมล์มัน 100,000 กับอีก 8,000 นะราคามันก็อยู่ 549 นะครับเข้ามาเยอะเลยเหมือนกันนะสำหรับCHR HRV เนี่ย CHR เนี่ยคุณดูดินะครับแบบนี้เข้ามานะครับไมล์จะเยอะหน่อยประมาณสัก 200,000 โลนะ ปีประมาณ 18 19 นะครับ ตัว Entry ครับเบนซินล้วน เข้ามาราคาแบบ 400,000 กว่านะครับเข้ามาเยอะเลยนะรวมถึง Corolla Cross ครับตัว Hybrid Smart เนี่ย ไมล์เยอะเหมือนกัน นะครับไมล์เยอะเหมือนกันแต่ว่าราคามันเริ่มต้นแค่499อ่ะนะครับปี21นะใครหา Cross Hybrid ครับเป็นยนต์ตอนนี้ราคาเริ่มต้นแค่499เอง นะมี Cross มี CHR นี้ชื่อน้องบอยนะครับ top sales เพชรยนต์ นะครับ270อันนี้ราคาเท่าไหร่อะบอย หรอมันมีเบาะหนัง2คัน4กว่าปะปี19นะครับเนี่ยมันจะเข้ามา3คันนะสีบรอนเทา ทั้ง3คันเลยนะครับ เจนนี้ก็ 400,000 กว่าบาทนะแต่ถ้าแบบเนี้ยมัน499นะผมจำได้เข้ามา3คันครับ 1.8 Hybrid Smart ปี21 ไมล์เยอะหน่อยนะใครอยากรู้ว่าเยอะยังไงทักเข้ามาได้นะเบอร์ด้านล่างนะหรือคอมเมนต์มาได้ นะครับเนี่ยมีทั้ง Cross ครับมีทั้ง CHR นะมีทั้ง HRV เนี่ย HRV นี่ก็เข้ามาเยอะเหมือนกันนะ ปีแบบ20อ่ะเป็นเบนซินล้วนมีทั้ง RS มีทั้ง EL นะครับราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ ประมาณ 300,000 ปลายนะคันเนี้ย 300,000 ปลายมีอยู่คันหนึ่งนะครับสนใจคันไหนก็ลองทักมาปรึกษากันได้นะครับ เนี่ย Cross เยอะเลย นะครับอยากได้รถมือสองรุ่นไหนลองปรึกษากันได้เบอร์ด้านล่างนะครับ มีเนี่ยเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่ให้คุณครบถ้วนเลย มาเดี๋ยวพามาดูโซนเข้าใหม่โซนนี้กันดีกว่า นะครับมี CRV ครับเข้ามาใหม่แล้วเนี่ยคันนี้ก็น่าใช้นะเพิ่งหลุดจองเองลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน นะคันนี้ปี21ครับไมล์ 80,000 1.8 ไฮบริดพรีเมียมครับไมล์ 80,000 โลราคาอยู่599นะฟรีดาวคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ10,000อ่ะ 9,900 10,000นะครับได้ไฮบริดครับได้ไมล์น้อยครับสภาพสวย นะแล้วก็คันนี้459ไมล์ 105,000นะครับปี20ทะเบียน7365นะราคาก็ประมาณนี้แหละนะ459ผ่อนอยู่ 7,700นะครับ CRV ก็เข้ามาหลายคัน นะมี CRV นะครับเนี่ย Vios Gen ประมาณนี้ก็ราคาถูกนี่คันนี้หลุดจองมาเหมือนกันสีดำ 1.6 รุ่น G ครับปี19สีดำครับราคาค่าตัวนะของคันนี้จะอยู่แค่ 389,000 ครับได้ปี19ได้ไมล์ 140,000 ฟรีดาวคันนี้ผ่อนอยู่ 6,500 ตลอดสัญญาครับ 1.6G สีดำนะสภาพสวยนะครับ Civic มีคอสีดำ นะอันนี้รู้สึกว่าใหม่มากเลยนะปีแบบ 23.24 อ่ะไมล์ 30,000 โล นะครับเข้ามาหลากหลายครับอยากได้แบบไหนลองทักมาปรึกษากันได้นะครับนะที่เพชรยนต์เรามีรถมือ2เยอะเลยนะนี่คันนี้ RS ครับเห็นล้อก็รู้แล้ว รุ่นท็อปนะ ราคาอยู่579นะไมล์อยู่ 81,000 ครับคันนี้ราคาอยู่579นะครับปี20รุ่นท็อปครับ 1.8 RS ครับนะเพชรยนต์ก็มีทั้งตัวท็อปตัวรองอะไรต่างๆเนาะเข้ามาแบบปะปนนะครับกระบะเตี้ยเนี่ยมาดูนี่ดีกว่า Altis 1.8V คันนี้ 339,000 ไมล์ 190,000 2,000นะเมื่อวานรีวิวเดี่ยวๆไปแล้วนะสภาพสวยเลยได้ตัวท็อปสุดอะออกมาใหม่ 1,079,000 ตอนนี้เหลือ 339,000 ครับรถปี 14ผ่อนอยู่ 6,000 บาท นะทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับ Altis คันกี้นะตัว V ด้วย นะใกล้ปิดปีใหม่แล้วนะครับตอนนี้ออกรถยังทันอยู่นะครับถูกใจคันไหนแบบไหนนะครับลองทักมาปรึกษาครับเบอร์ด้านล่างได้เลยนะยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาครับมาดูโซนเสียงดังกันบ้างแต่วันนี้ไม่ดังนะวันนี้ช่างเขาหยุดนะวันอาทิตย์ นะครับอ่ะมาดูคันนี้ดีกว่า นี่คันนี้5131นะเป็น 1.6 รุ่น G นะครับคันนี้ 1.6 รุ่น G 379 ไมล์ 130,000 คันนี้มีจอ Android ให้คุณด้วยนะครับเจ้าของเดิมติดจอ Android มาให้แล้ว นะราคาค่าตัวจะอยู่379ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะ 6,400 ประมาณนี้เอง นะครับได้เอาติดไปใช้งานต่อยาวๆเลยส่วนคันนี้ครับไปขอเจ้านายแล้วเจ้านายให้100,000นะ ตัวนิสสันอเมร่า 1.2e นะครับปี 12 ไมล์ประมาณ 200,000 นะครับคันนี้ 100,000 บาท นะไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ เพลงดังแอร์เย็นนะครับอเมร่าปี 12 แสนบาทซื้อสดนะครับ ไม่จัดไฟแนนซ์แล้วเดี๋ยวโอนให้ด้วยนะครับเมื่อวานเพิ่งขอราคาเจ้านายมานะแล้วก็คันนั้นน้องนัทนะครับเปิดไฟกระพริบกระพริบอยู่ นะสำหรับ Camry นะครับก็มีเข้ามาใหม่เยอะเหมือนกันมาดูคันนี้ดีกว่า Camry คันนี้ ปี 17นะราคาอยู่ 459 เจ้าของเดิมมีจอ Android ติดให้แล้วด้วยนะทะเบียน 6204 นะครับ Camry Gen ปี 17 เครื่อง 2,000 มีจอ Android ไมล์ประมาณ150,000นะครับ 459,000นะแล้วก็มาดูโซนนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่เมื่อวาน นะมีทั้งกระบะนะครับมีทั้งนี่ Camry นะครับสีดำรู้สึกคันนี้ปี 21 นะไฮบริดพรีเมียมนะครับปี 21 ราคาประมาณ 9 กว่า ก็นี่นาวาร่านะตะกี้ใครไม่รู้เปิดไฟนะคันนี้ นะวันนี้พามาดูนะครับโซนรถเข้าใหม่กัน นะหวังว่าจะมีสักคันที่ชอบนะครับถูกใจนะครับแบบไหนลองทักมาปรึกษากันได้นะครับติดต่อมาเลยนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย 0659513374 ครับ LINE แอดครับ PEK 152 นะทุกคันครับมีบริการตรวจรถให้คุณ 215 จุดโดยชิคครับตรวจเสร็จออกเอกสารออกใบเซอร์ใบการันตีให้นะแล้วก็จะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยเลยนะเพชรยนต์เรามี 10 สถาบันการเงินครับนะมีธนชาติมีเกียรตินาคินมีกรุงศรีนะครับ มีอะไรอีกอะกสิกรนะอีออนโอริโคทิสโก้นะครับเยอะแยะมากมายนะ ตะวันออกลิสซิ่งก็ได้นะครับใครเครดิตไม่ค่อยดีก็ตะวันออกเขารับอยู่ นะครับยินดีให้คำปรึกษาครับสนใจรุ่นไหนทักมาได้วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ